สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Tea6 แล้วก็อยู่เกม RLcraft นะ ตอนแรกก็กะว่าจะอัดตั้งแต่แรกแหละ แต่ว่าตอนนั้นแม่ง GeForce อัดไม่ได้ ได้ไงไม่รู้ ก็เลยต้องมาอัดแบบว่าอยู่ๆมาอัดนะครับ ก็ ถ้ามารับชมก็ขอบคุณที่มารับชมด้วยนะครับ Don't hurt me no more ถามเป็นคำถามโลกแตกไงอะไรคือรักเนี่ย <laughs> What is love เฮ้ย นี่เป็นของดีนี่หว่า เฮ้ย ขวานไป
Bro bro
โอ้โห เจอดาบเหล็ก แต่ไม่อาจใช้ได้ฮะ น่าเสียดาย มากๆ
มึงอยู่ในถ้ำเลยมึงจะเก่งกันเอง
กูว่ากูสามารถเก่งได้จากการนั่งฟาร์มบอกกูต้องตอนนี้ต้องปลดของให้ได้ก่อนไอ้เหี้ย เพราะกูอยู่ตรงทะเลทรายไอ้สัส
ของกูแม่งหนาวชิบหาย
กูร้อนมาก กูอยู่ทะเลทราย รีบนอนก่อนไอ้เจ็ดเข้ามา นั่น
รีบนอนก่อนโดนเกม
โอ้
โดน Grim Reaper
กูโดนแล้วไอ้เหี้ย
กูละ บ้านกูหลังคามันต่ำอะมันเลยไม่โดน Grim Reaper
โอ้ กูไปแล้วเพื่อน บ๊ายบาย ห่วย
โชคดี
โชคดี
แม่งอย่างเหี้ยเลยสัตว์ กูตีกิฟเว้ย กูตีผิด
กูนอนละ
กูไปตีไอ้เหี้ยนั่นน่ะโกเลมอะ แม่งฟาดกูเลย
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเจอตัวโหดมาเล่นกูตายด้วย
กูติด insomnia
โอ้ โอ้โอ้โอ้เอาทำอะไรกันวะจะไม่นอนวะ
เออทางเอาละ
แย่แล้ว
พอเหอะแม่งไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
เอาละ
โอ้ย
ตอนนี้อยากได้ที่ขุดเหล็กอะกูต้องการเวล8อะ
เฮ้ย ใครวะ
ไอมอนนะ
เอ้ย
เฮ้ยใครวะ
เอาแบบไม้ช็อตด้วย
มาไมช็อตเนี่ย top form จัดอะคนเนี้ย
คุณเป็นใครครับ
แต่ยังไม่นอนวะ
เอ้ย ไอ้มดเขาเซิร์ฟด้วยไอ้สัตว์ทำไมกูนอนไม่ได้เพื่อนกู
สวัสดีครับคุณเป็นใคร
พึ่งพิษ
ไอมอน
มดเปล่า
พึ่งพิษเลย
อ้าวไอ้สัตว์
มันมีปีกอะ
อ้าวไอ้เหี้ยมดก็มีปีกก็มีเหมือนกัน ไอ้มอนเปล่าไป
นี่แต่มันต่อย
เออ
ถึงไอ้มอนเปล่า
ติดพิษด้วย
อยู่ไหนวะสัตว์
ก็มดเกมยี่นี่ต่อยก็ติดพิษเหมือนกันไอ้เหี้ย
มันไก่พิษด้วยเฮียเดี๋ยวมันบินเสียงเหมือนแมงวันด้วย
อ้าวไอ้สัตว์สรุปมึงเจออะไร
กูเจอผึ้ง
แต่มึงบอกบินเสียงเหมือนแมงวันนะเว้ย
ที่มีพิษ มีปีกด้วย แล้วมันก็บินเสียงเหมือนแมงวันด้วยมันบินแบบวี
สรุป
ยังมีเปนอน
ไอ้เจสเจออะไร ตึงตึงตึง
เจอผี
ตึงตึง
เจ๊บอกให้ถ่าย
ไม่บอก
ให้ทายมันก็ลองทายดูสิ
เจอแม่มึง
เกมนี้มันฮาจริงเอ้ยแต่มาเยอะๆก็ดีนะมันจะได้ drop ไปนี่ให้เวลได้เพิ่มด้วย แถมตอนนี้กูมีอันนี้ด้วย
โอ้ยเกมกูค้างเฉยเลยแล้วเนี่ยโอ้ยเฮียแล้ววะเนี่ย
นั่นไงกูว่าแล้ว
โอ้ยมันดึงออกมาได้ด้วย
นั่นกูว่าแล้ว <laughs> ฮอแถมตอนนี้กูมีทูม XP อ่ะกูเลยอันนี้ happy
อ๋อกูเอาฟาร์มสี่อะ farming สี่ก็แจ๋วอยู่กูจะได้ฟาร์มเวลรัวๆ
Farmer Chest คืออะไรอ่ะ
ก็คือกล่องโหด
อ๋อ แม่งกดแล้วแม่งก็ได้แม่งได้เห็ด
มันต้องอัพกูกำลังนึกอยู่ว่ามันต้องอัพเฮียอะไรวะ
<laughs> มันจะมืดยังอ่ะกูหัวจะแตกแล้วอ่ะ
เอา มืดแล้ว จะ
นอนเลย
เออจะ
มืดแล้ว
กันมันหัวจะแตกแล้ว
มืดแล้ว
แม่งมีกูนแบบโคตรน่ากลัวเลย
What the fuck
นั่นไง Grim Reaper มาเยี่ยมเยียนมึงทำหลังคาบ้านเล็กๆดิ
ไม่ได้กินเว้ยกูเห็นแมงมุมแบบทรันทูล่ากำลังกัดกับโกเลมอยู่เหี้ย หน้าบ้านกู
เอ้ยมันให้อร่อย
เอ้ยแมงมุมน้อยตายหาไปแล้ว
เสียงอะไรอ่ะไม่เหมือนเสียงชูปาคาบ้าเลย ใช่จริงด้วย
ชูปากกาบ้าร้องไงวะ
ชูปาคาบ้าก็แย่แล้ว
ชูปากกาปรา
ไม่เก็บโก้อะไรอย่างเงี้ย
แบบใช้ logic เดียวกับโปเกมอนอ่ะ
ชื่อยังไงก็ร้อยกันแหละ
เออก็เขาได้ยินอย่างนั้นไงเขาเลยตั้งชื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ย ร้องชูปากกาปรา
เวน
อากาศแม่งวันไอ้เหี้ยอากาศแดดมันโคตรร้อนเลยสัสกูเดินออกไปนิดเดียวตัวกูแทบไหม้
ตรงกูอย่างหนาวอ่ะมาอยู่ตรงกูเลยตรงกูอย่างหนาวอ่ะเย็นเจี๊ยบเลย
ไม่ กูไม่ได้หมายถึงในเกมกูหมายถึงในชีวิตจริงเลยอะ
<laughs> ตรงกูอย่างหนาวเลย
แค่เดินไปตากผ้ากูแบบตัวสลาย
มันกลายเป็นมีมเด็กแบบ
ก็เป็นเด็กชุบแป้งทอด
แม่งร้อนมากเลยไอ้เหี้ย
มันจะอมของ
โอ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมด โอ้
เอา
กินร้องไปกินร้องไป
เอา
เอา
กินร้องไป
กูหันอยู่ๆมันตีนัดเดียวกูหัวกูแตกเลยไอ้เหี้ยอ้าวควาย
อะไร
กินร้องไป
กินร้องไปออกเกมเลยเหี้ย
เอาเหี้ย
กินร้องของแท้
กวกเกมเลย
ไอ้เหี้ยมันตีโดนหัวกูได้ไงวะ
มีไอวอล
อุ้ยเกมกูนิ่ง
แบบเป็นเหี้ยอะไร
มีเซนิ่งทีม
ได้ยินด้วยฉัน
มันหิวไอติม
แบบเป็นอะไรกูได้ยิน
แปมมันอยากกินไอติมแปมมันอยากกินไอติมแปมอยากกินไอ
แบบมันหิวไอติม
อยู่ในกินติม
ติมไหม
เอติ
กินติม
เดี๋ยวนี้ไม่มีให้เมติมาแล้ว10 สาขา
ไม่รู้คุณเป็นใครคุณโปรดส่งไอติมมาที่บ้านผมเดี๋ยวนี้
ลองกินดูอาจจะเป็นเจ๋งก็ได้ ครับ
ข้าพเจ้าจะตามหาท่าน
เกมโหมดหนึ่งแล้วมึงก็บอมทุกอย่างทิ้งไง
โอ้ยไอ้เหี้ย
นี่อะ มันตายแล้วเว้ยกู happy แล้ว
กูก็ตายแล้วไอ้เหี้ย
ข้าพเจ้าจะกักขังท่านไว้
กูอยู่ๆกูว่าแบบว่าเคาะพืชอะแล้วพืชประสาทซอมบี้มันก็โผล่มาที่แบบตัวงับอะแล้วมันก็งับกูหายไปเลยเหี้ย
อ๋อ ใช่
นัดเดียวเท่านั้นนิ่งเลย
ถ้า ถ้าเกิดเป็นตัวเวลหนึ่งอ่ะมันยังพอไหวนะเว้ยแต่นี่มันเป็นเวลสองอะเฮีย
กูโดนนัดเดียวตายกูไม่รู้เหมือนกันกูไม่ได้ดูเวลด้วยซ้ำ
กูโดนนิดเดียวโดนนัดเดียวตายแต่กูไม่ได้ของคืนเลยแต่
ส่ง location มาส่งโลมา <laughs> ส่งโลมาได้
ส่งลงมา
โลมาจะเสร็จแล้วนะครับ
เรามาจะส่งนะคะ
ลงมาจะเสร็จแล้วนะครับ
มึงช่วยนอนหน่อยได้ป่ะขอร้องเหอะเหี้ยไม่งั้นลูกกูตายกลาง เดี๋ยวกูตายกลางทุ่งเลย <laughs> ส่งโลมา <laughs> โลมาจะเสร็จเลยนะครับ
ดูลง จะรู้ลง ลงมาเชื่อแล้วนะครับ
มันจะเสร็จแล้วนะครับ
โลมาจะเสร็จแล้วนะ เออปะตะครับ เดี๋ยวส่งโลไปตอนนี้ไม่ได้อยู่บ้าน ตอนนี้อยู่นอกบ้าน
ทำสิ่งแหละ
ไปมันก็เป็นไงอะไรไม่ก็เออ
จุดตกต่ำของโลกใบนี้เป็นสิ่ง
โอ้ยไอ้เหี้ยมันบินได้
อ่า
หนีเลยตอนแรกกูเห็นมดเลยมันมองหน้ากูอยู่เออแล้วตอนแรกกูไม่กลัวเลยจนกระทั่งมันบินปุ๊บกูวิ่งหนีเลย บินได้ไงวะ
มา ทำแมน not robot AI challenging you
ออกเดินทางแล้ว
เอ้ยออกเดินทางทำอะไรหาวิธีเด้อ
บนเส้นทาง
Elden Ring ไอ้1,000 กว่าบาทคือมันรวมตัวเกมแล้วใช่ปะหรือว่าแค่เอ็ด DLC
DLC
DLC เฉยๆไปซี
มัน เกมไอ DLC มันจริงไงส่วนมันเป็นแบบว่าเนื้อเรื่องเพิ่มหรือว่าเป็น
เนื้อเรื่องเพิ่ม
มันเป็น map เพิ่มมาแบบ map ใหญ่ด้วย
อ๋อ อ๋ออ๋อเป็น map เพิ่มเลย
ครับผม อืม
เหี้ย
แต่เขาบอกแล้วเขาบอกว่าเขาน่า map น่าจะประมาณริมเกมอะแต่เขาก็บอกเขาไม่เคยทำ map ใหญ่ขนาดนี้ใน DLC ได้อีกสัก
เชี่ยเออนั่นแหละกู
อ้าวครั้งแรก
เชี่ย
ครั้งแรก เพราะว่าถ้าเป็น
แต่
DLC พวกดาร์ซูมันจะแบบอะไรเล็กๆเล่นสอง
เออใช่ใช่ป่ะของกูจะแล้ว
สามชั่วโมง
DLC ของกูแบบส่งให้
โอ้
โอ้อะไร
อปตะครับตัวกูแตกไอ้เหี้ยมันตีกูตายห่าเลย
เจอ เจอสไปช็อตไงมันเวลมันแถม
กู
welcome drink ให้มึง มันสร้างสองห้องนอนสองห้องน้ำ
ทำดูความจริง
พร้อมที่มึงนอนอยู่กับมัน
จริงไง โดนกู
อยู่ไหนเอ่ยกูอยู่X 605กับ Z 8238
มึงตอบเป็นพันได้ไหม6,000เหรอ
อะไรนะ
ตอบเป็นแบบหน่วยหน่วยหน่วย
ก็ x 600 604กับ
โอ้โห
Z 8237กูจบแล้ว
โอ้โห
เกมโดน
การเดินทางโกไอ้เหี้ยไอ้แปมอยู่
เกมโดนทีละดอนจริง
ไม่มีที่อุดหู
โลกหนึ่งไม่ที่หนึ่ง
มันคราฟได้นี่ทำไมที่อุดหูมันคราฟยากหรอวะ
เหยียบ ทำได้เนี่ย E Y E เกียร์เกียร์ปักวะ เกียร์ปักเขียนไงไว้สัส
เออ
อันนี้ I เขียนเป็นเหมือนกันเหรอ
ไม่รู้
เขียนเป็นก็บอกกูด้วยนะ
เออเดี๋ยวกูดูให้สัตว์ไอ้
แต่ I ปัก เกียร์ปักเออ I ปัก
นี่ไง มึงก็ใช้ไอ้นี่ไงไม้โอ๊ก ไม้โอ๊กที่เป็นแบบ button อ่ะเออมันเป็นแบบปุ่มอ่ะสองอัน เอามาใส่กันเนี่ยที่อุดหูและสัตว์
นั่นแหละวิธีแก้ง่ายเจ็ด
ไอ้
ออกเกม
เกมอย่างเหี้ยเลย
นี่ครับระหว่างที่ผมกำลังตามหาเพื่อนของเพื่อนของผมที่กระจัดกระจายไป ผมก็ได้เจอกับประตูลับร้ายแรง ได้ไงวะ
ขอการศึกษาจากก้าวไทย
เออ กูเจอประตูลับแบบว่ามึงกดแบบมึงกดคลิกขวาที่แบบว่าเชิงเทียนแล้วเชิงเทียนมันเปิดแล้วแบบไม่มีประตูทางลับอยู่
ต้องมีหูครับ
อ้าว และขึ้นไม่ได้ด้วย อ้าวแล้วท็อตกูไม่มีด้วยกูก็แจ๋วดิไปขึ้นได้ มันจะขึ้นไม่ได้ไปได้ไงวะ
Nice protect life
ไอสัตว์ไฟมันต้องไอ้นี่อีกเหี้ย แบบว่า ใช้ไฟแช็กใช้เหี้ยอะไรโอ้ไว้ ใช้ไฟหน้าบ้านนี่แหละสัตว์ ลงสำรวจเลย
นี่ไงเจอแม่งสุดคือเรา ชีวิตหมดแล้ว
ปรับ brightness มันอยู่ตรงไหนวะ
ต้องสร้างสำหรับใบเนี่ย มันจะ display
Option แล้วไปที่ video setting ปะ
อืม มันกับนี่
Brightness อยู่ไหนเอ่ย Use VSync Smooth Maximum Fantasy Mipmap Frame Rate Lighting Check ไหน Brightness วะหาไม่เจอ อ๋อ Brightness นี่ไงเจอแล้ว ปรับเต็ม สว่างมาก
ยังต้องปรับ สอง
โกงเลยปรับ brightness เต็มแต่กูไม่ชอบอะไรมืดๆแล้ว
เออรู้สึก 10%
เจ็ดเค แม่งเป็น dungeon
โอเคในชีวิต
เออมีกล่องด้วยอาจจะเป็น mimic นะ
ตอนนี้ได้ ตอนนี้
ต้องลองเสียงดูอ่ะ โอ้ยเฮีย ตายของตกหมดเลย
ชิปปี้ชิปปี้ชาปาชาปาลูปี้ลูปี้
อยู่ๆก็มี ของกูตกเกลี้ยงเลยอะอยู่ๆก็มีแบบว่า <laughs> ไอ้เฮียมีมาตบกูกูหายเกลี้ยงเลยสัส